ครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานเครื่อง PIM Analyzer ยี่ห้อ Anritsu รุ่น เอ็ม ดับเบิลยู แปดสองหนึ่งหนึ่งเก้า บี เจ้าตัวนี้นี่เองครับผม สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์ขันทอง หรือเรียกสั้นๆว่าดาฟก็ได้นะครับ ตำแหน่ง Engineer อาร์ เอฟ Support จากบริษัท Test and Measurement จำกัดนะครับ แล้ววันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ How to Use ใช้อย่างไรให้ถูกต้อง ครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานเครื่อง PIM Analyzer ยี่ห้อ Anritsu รุ่น เอ็ม ดับเบิลยู แปดสองหนึ่งหนึ่งเก้า บี เจ้าตัวนี้นี่เองครับผม ต่อมาจะเป็นการสาธิตการตั้งค่าต่างๆของฟังก์ชัน PIM vs Time นะครับ โดยเริ่มจากปุ่ม Frequency นะครับ เพื่อเลือกในการปรับลำดับในการเกิด Intermodulation นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการเกิด PIM นั้นจะไปตกที่ Third Order หรือลำดับที่ สาม นะครับ โดยสังเกตว่าตอนนี้แล้วได้อยู่ที่ Third Order ตรงนี้นะครับ ตรงขีดเส้นใต้ อ่า ถัดไปจะเป็นการปรับ Amplitude นะครับ เมื่อเลือกฟังก์ชัน Amplitude แล้วให้สังเกตที่กราฟนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยของ ดี บี เอ็ม อ่า ซึ่งโดยปกติแล้วค่ามาตรฐานจะอยู่ในช่วงลบหนึ่งร้อย ดี บี เอ็ม หรือลบหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดี บี ซี นะครับ อ่า ตัวอย่างเช่นต้องการปรับหน่วยจาก ดี บี เอ็ม ให้เป็น ดี บี ซี ให้เราเลือกที่ Unit ตรงนี้นะครับ อ่า กดปุ๊บ สังเกต สังเกตว่าตอนนี้จะขีดเส้นใต้ที่ ดี บี ซี นะครับ แล้วกราฟทางด้านซ้ายก็จะเปลี่ยนจาก ดี บี เอ็ม เป็น ดี บี ซี นะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นการปรับ reference level ซึ่งเป็นการปรับค่า reference ของกราฟนะครับ ยกตัวอย่าง เช่น อยากให้ค่าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดี บี ซี อยู่ตรงกลาง ให้เราปรับค่า reference level ไปที่ประมาณลบหนึ่งร้อยสามนะครับ สังเกตว่าลบหนึ่งร้อยสามนั้นจะเป็นด้านบนสุด อ่า แล้วค่าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ จะอยู่ประมาณตรงกึ่งกลาง ทำให้เรา อ่า สามารถดูกราฟได้ง่ายขึ้น ถัดไปจะเป็นการยกตัวอย่างการปรับค่า Setup นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปตามมาตรฐานของกสทช จะอนุญาตให้ใช้อยู่ที่ สี่สิบสาม ดี บี เอ็ม หรือ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ในกรณีที่มีใช้แชร์เราสามารถปรับ power ไปที่ สี่สิบหก ดี บี เอ็ม หรือ สี่สิบ วัตต์ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูโดยการกดไปที่ High Power Output แล้วปรับจาก สี่สิบสาม เป็น สี่สิบหก สังเกต ค่าที่แสดงนะครับทางด้านล่าง จะเป็นสองคูณสี่สิบหกหรือ สามสิบเก้าจุดแปด วัตต์นั่นเองอ่าแต่ผมขอตั้งไว้ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ เพื่อให้เป็น standard คือ สี่สิบสาม ดี บี เอ็ม อ่าเมื่อเรากด enter แล้วสังเกตตรงนี้จะเป็นสีแดงให้เรากด enter อีกทีนะครับ เผื่อเวลานิ้วไปโดนตัวเลขมันจะได้ไม่เปลี่ยน อ่า ถัดไปจะเป็นตัว test duration นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเราจะตั้งอยู่ที่ประมาณลบ ยี่สิบถึงหกสิบ วินาทีนั่นเอง อ่าสุดท้ายจะเป็นฟังก์ชัน measurement นะครับ เพื่อใช้ในการวัดพิมพ์ โดยกดไปที่ปุ่ม test ปุ๊บ ถ้าตัวเครื่องมีการปล่อย out output power นะครับ ไอปุ่ม test เนี้ยจะมีสีแดง และไฟ แอล อี ดี ด้านบนตัวเครื่องจะติด ซึ่งหมายความว่าตัวเครื่องนั้นกำลังปล่อย output power อยู่นั่นเองครับ